คลิปนี้เป็นคลิปทดสอบการเคลือบกระเบื้องด้วยตัว Epoxy Laminate เมื่อเคลือบเสร็จแล้วเนี่ยพื้นของผิวของมันเนี่ยมันจะลื่นไหมเวลาคนใช้ห้องน้ำนะครับเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง โอเคครับตัวที่เราเคลือบรอบ2เนี่ยเสร็จแล้วแห้งสนิทแล้วนะครับผิวดูสวยเนาะขั้นตอนการทดสอบนะครับว่า เมื่อโดนน้ำแล้วเนี่ยผิวลื่นไหมใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ความรู้สึกเป็นไงครับ
ลื่นนิดนึงค่ะ
อันที่2นี่จะเป็นตัวพื้นกระเบื้องที่ยังไม่ได้เคลือบอีพ็อกซี่นะ
ค่ะ อันนี้หยาบๆเลยค่ะ ไม่ลื่น
ก็ ส่วนที่3เคลือบอีพ็อกซี่แล้ว
อันนี้ลื่นแบบสบายสบายสบายมือ
ตัวนี้เป็นไง ลื่นขึ้นไหมครับ
ลื่นค่ะ ลื่นค่ะ
ที่2นี่เช่นเคยครับก็จะเป็นตัวที่ยังไม่ได้เคลือบอีพ็อกซี่นะครับ แต่มีทำผิวสากไว้ความรู้สึก
อันนี้ ก็จะมีความสักๆนิดนึงค่ะ
ให้ความรู้สึกว่า
อันนี้ลื่นเลยค่ะ
ลื่นเลยเนาะครับ เดี๋ยวอาจจะให้แบบโรยน้ำอีกสักนิดนึงก่อนเทเนาะ โอเค วางลง เกาะดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ค่ะ
รู้สึกว่าเกาะดีกว่าตอนนี้ผิวแห้งเนาะ
ค่ะ
โอเคอันที่2ครับ ให้ความรู้สึกลื่นง่ายเนาะแต่ว่าก็ยังพอโดนน้ำมันน้อยกว่าอันที่แห้งๆใช่ปะ
ค่ะ
โอเคอันที่3ครับ อันที่ไม่เคลือบลื่นกว่าและอันนี้ล่ะครับ
อันนี้ลื่นกว่าอันนี้ อันนั้นก็ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
พอกันไหมหรือว่าอันนี้อันไหนลื่นน้อยกว่ากันอันไหนลื่นน้อยที่สุด
อันนี้
โอเคครับหลังจากทดสอบแล้วเนี่ยนะครับผมตัวอีพ็อกซี่ที่เคลือบพื้นเนี่ย ประเด็นที่1คือให้ความแข็งแรงก่อติดแน่น มากๆนะครับข้อที่2คือเวลาใช้งานจริงเนี่ยเมื่อเอาทดสอบการเหยียบแล้วเนี่ยมีความลื่นเล็กน้อยแต่ feel จะเหมือนกับพื้นกระเบื้องทั่วไปไม่ได้เพิ่มความลื่นแต่ความลื่นเท่ากับพื้นกระเบื้องทั่วไปครับเพราะนั้นเองในการเคลือบกันซึมหรือห้องน้ำใช้งานได้ครับก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับตัววัตถุดิบต่างๆหรือว่าสินค้าต่างๆของ MK นะครับนี่ ติดต่อมาได้เลยครับตามข้อมูลนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องของเราด้วยเนาะเราจะได้มีกำลังใจหาคอนเทนต์ใหม่ๆ แล้วก็สร้างข้อมูลใหม่ๆเนี่ยมา support กับคนที่ใช้งานกับวงการเรซินทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้จบแล้วนะครับที่การทดสอบตัวการเคลือบพื้นกระเบื้องด้วยอีพ็อกซี่นะครับคลิปต่อไปจะเป็นยังไงฝากติดตามนะครับบ๊ายบาย